สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ พบปะกับโฮมสแต็กนะครับผม มื้อนี้บ่มีโปรแกรมใส่กุ้งครับพี่น้อง อากาศมันเย็นมันหนาวครับ เฮาก็เลยพักไปชั่วคราวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิมาลงสวนครับพี่น้อง สวนแก้วมังกรของเฮานะครับ หลังจากที่บ่ได้รับการดูแลมาประมาณ 2 เดือนนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาตัดแต่งกิ่งนะครับ กิ่งแก้วมังกรนะครับ ซุมที่เป็นโรคนะครับ ตัดออกนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง ตัวอย่างกิ่งที่มันเป็นโรคนะครับ นี่ก็คือมันไหม้แนวนี้นะครับผม นี่ครับผม เฮาก็สิมาตัดนะครับ ไล่ตัดไป นี่นะครับ ตัดออกเลยครับ ซุมใดเหลืองๆ หรือว่าไหม้แล้วนะครับ เฮาก็สิไล่ตัดออกไปเรื่อยๆ นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้มื้อนี้ก็เป็นกรรไกรตัดแต่งกิ่งนะครับ นี่ครับ เฮาก็สิหนีบออกไปเลยนะครับพี่น้อง จั่งซี้นะครับ กะระวังนะครับ ยามตัดกะระวังหนามนำนะครับ จึ๊บ อันนี้คือหล่นนะครับ ที่คือซุมที่เฮาตัดแล้วนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ แล้วอีกซุมหนึ่งที่เฮาบ่ทันได้ตัดนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิมาตัดไล่ออกไปเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง สวนใหญ่ก็ถือว่าถามว่าใหญ่บ่ บ่ใหญ่ครับ เคิ่งงานครับพี่น้อง ประมาณ 70 ต้นนะครับ นี่ครับนี่ อันนี้มันเน่าครับนี่ ปีนี้เดี๋ยวคันบ่ดูแลมันสิบ่ได้กินนะครับ ปีนี้ตั้งใจว่าสิดูแลมัน นี่ครับพี่น้องครับ เหี่ยลง แต่ว่าระวังนำครับ ยามตัดยามแต่งก็ได้ เดี๋ยวไปเบิ่งฟากพี้ครับ ใช่ล่ะ ซุมนี้เฮ็ดแล้วตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง นี่แบบนี้ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ใหม่ๆ นี่ คือเฮาต้องตัดไฟแต่ต้นลมนะครับพี่น้อง ก็คือต้องตัดออกเลย บ่ให้มันเกิดปัญหาไป เดี๋ยวมันสิลามสู่ต้นนะครับ คันเฮาบ่ตัดออกนะครับ นี่พี่น้อง ตัดออกเลยนะครับผม ปึ๊บ นี่จั่งซี้ครับ จั่งซี้ ลามลงแน่นอนครับ นี่ สังเกตเบิ่งครับพี่น้อง ผู้ใดปลูกต้นแก้วมังกรอยู่เฮือน คันเป็นจั่งซี้ก็คือสัญญาณเตือนแล้วครับ ว่าสิบ่ได้กินนะครับพี่น้อง นี่ครับ พยายามตัดให้มันจ้ำๆ เลยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับ ตัดออกเลย เดี๋ยวมันสิโป่งใหม่ขึ้นเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ บ่ต้องเสียดายปลายมันครับ เดี๋ยวปลายมันเฮาเอาไปปลูกต่อนะครับ ส่วนนี้สามารถเอาไปปลูกต่อได้ ชำต่อได้นะครับ ตัดออกเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวซุมนี้ก็สิเก็บไปใส่ลังโฟมนะครับ เพื่อที่สิเอาไปชำต่อนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตัดออกเลยนะครับ แบบนี้ ออกง่ายๆ ก็คือมันสิไปทางเขาแล้วนะครับพี่น้อง ใช่ล่ะ นี่ครับ เห็นบ่ครับนี่ ต้องเอาออกเด้อพี่น้อง คันบ่เอาออกนี่คือมันสิเฮ็ดให้ต้นของเราไหม้นะครับ บ่ได้กินเลยนะครับ บ่ได้กินเลยปีนี้ แต่สำหรับช่วงที่ผ่านมา ฤดูกาลที่ผ่านมา ก็ถือว่าได้กินในระดับหนึ่งอยู่ แต่ว่าก็บ่มากนะครับ เพราะว่าเราบ่ค่อยดูแล คันเราดูแลมันสิได้กินหลายครับพี่น้อง ต้องดูแลดีๆ นี่ครับ ส่วนนี้ก็มันสามารถงอกได้นะครับ เพราะว่ามันมีฮากอยู่แล้วนะครับผม ตัดขาดบ่เป็นหยัง เพราะว่ามันมีฮากของมันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเบิ่งต่อไปเรื่อยๆครับพี่น้อง สวนแก้วมังกรครับ หญ้าก็บ่ทันได้ตัดปานใดนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ ตัวอย่างเลย นี่ ห้ามให้เป็นแบบนี้เด็ดขาดครับ เดี๋ยวบ่ได้กินครับพี่น้อง ผู้ใดเป็นแบบนี้ก็คือบ่ได้กินแน่ๆเลย นี่ครับ ใส่ละอันใดล่ะ เราตัดลงมาบ่หั้น นี่ ส่วนนี้ก็สามารถ โอ้ อันนี้เหลืองแล้ว เอาไปเฮ็ดพันธุ์บ่ได้ อันใดเหลืองแล้วก็คือเฮ็ดบ่ได้เลยนะครับพี่น้อง เบิ่ง เหลือส่ำนี้ก็มีนะครับ ต้นหนึ่ง นี่แหละตัวอย่างของการบ่ได้ดูแลนะครับ นี่เหลืองครับ ตัดออกเลยครับ เหลืองแล้วนี่ เหลืองสิไหม้แล้วครับ สิไปทางเขาแล้วนี่ ตัดออกครับ ตัดออกเลยนะครับ บ่ต้องเสียดาย นี่เห็นบ่ครับ นี่ ทางในนี่ ตัดออก ระวังหนามนำเด้อครับเด้อ หนามมันตำนี่ปวดตาในนะครับพี่น้อง นี่ครับนี่ มื้อนี้มาตกแต่งกิ่งครับ แก้วมังกร บ่ให้มันเกิดโรคนะครับ นี่ครับพี่น้อง ตัดออกเลยครับ ซุมจั่งซี้บ่ต้องให้มันยั่งในต้นนะครับ ถ้ามันยั่งก็คือโอกาสที่เราสิได้กินหน่วยคือแทบสิบ่มีเลยครับพี่น้อง นี่เราต้องเอาออกนะครับ นี่ จั่งซี้ครับ จั่งซี้ จึ๊บ เอาออกเลย มันไหม้แล้วนี่ มันไปทางเขาเลย ตัดเลยนี่ นั่น ตุ้มมันนี่ ตัดออกเลย นี่ สำหรับกรณีอยู่ปลายแบบนี้นะครับ ตัดออก นี่ ตัดออก ตัดออกครับพี่น้อง ตัดออก กุ้งก็บ่ได้ไปใส่ครับ อากาศหนาว ใส่มันก็บ่ถืก เลยพักไว้ซะก่อน ช่วงนี้มันหนาวมา เป็นบ้าหนาวหยังบุ สองสามมื้อฝนตกมานี่นะครับ ต้นนี้หลายแฮงพี่น้อง ผู้ใดคิดสิปลูกก็ดูแลให้ดีครับ อย่าปล่อยถิ่มไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมันสิเสียเวลา เสียเวลา บ่ได้กินหน่วยพร้อมนะครับ โอ้ ต้นนี้คือหลายแท้วะ เดี๋ยวต่อไปเฮาก็สิใส่ปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยคอกนะครับ แล้วก็ให้น้ำซุมื้อ นี่พี่น้อง นี่ละ เล็กๆ น้อยๆ ส่ำนี้ อย่าคิดว่าสิบ่มีปัญหาครับ นี่มัน ทุกอย่างมันก็ไปจากน้อยก่อนนะครับ จั่งสิไปหาใหญ่ก็ต้องน้อยก่อน นี่จั่งซี้ครับพี่น้อง ตัดออกเลย ตัดต้น ตัดโคนมันเลยนะครับ นี่ ส่วนนี้เฮาก็สามารถเอาไปชำได้ เดี๋ยวเฮาสิไปใส่ลังโฟม ใส่ละลังโฟมเฮา ตัดเอาส่วนเขียวๆ นี่ ถ้าไปชำนะครับ ถ้าไปคัดอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ นี่คือเอาไปชำต่อนะครับ นี่ เก็บรายละเอียดครับพี่น้อง แบบนี้ก็อย่าปล่อยนะครับ คันปล่อยนี่คือมีแต่สิกินอย่างเดียวครับ มีแต่สิทำลายต้นของเฮาอย่างเดียว นี่ครับ ตัดออกเลย ตัดออกอย่างเดียว นี่ เริ่มดูดีขึ้นครับพี่น้อง ซุมนี้ก็สิเก็บเป็นเศษปุ๋ยนะครับ นี่จั่งซี้ อย่าปล่อยครับ อย่าปล่อย คันปล่อยนี่คือลามใส่ต้นเฮานะครับ เพราะฉะนั้นเกษตรกรสิขี้เกียจบ่ได้ครับพี่น้อง ต้องขยันนะครับ สิขี้เกียจบ่ได้นะครับ เดี๋ยวบ่ได้ขายนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ก็เฮ็ดไปจั่งซี้ครับ พอให้มันเกิดดอกเกิดผล นี่มีฮอดต้นผักไทรผักตำลึงมาเกิด โอ้ย นะครับ ก็อย่าเฮ็ดแบบนี้ครับพี่น้อง คันเฮ็ดแบบนี้ก็คือโอกาสสิได้กินแทบสิบ่มีนะครับ เราต้องปลูกดีกว่านี้นะครับ ปลูกดูแลดีกว่านี้นะครับ แต่เก่าได้ขายเด้อครับพี่น้อง ได้ขายแทบซุมื้อนะครับ โลละ 30 เนาะ แต่ว่าหลังๆ มามันบ่ค่อยได้ดูแลนะครับ มันเป็นพันธุ์ของแก้วมังกรใจแดงนะครับ อันเป็นข้างในเป็นสีแดงนะครับ บ่แม่นสีขาวนะครับ สีแดงนี่มันสิหวาน หวานมากๆ เลย หวานกว่าสีขาว นี่ครับ พี่น้อง โอ้โห ต้นนี้คือมุ่นแท้วะ <laughs> ว้า สิบ่ได้ตัดไปแต่พี้บ่ครับพี่ แม่นอีหลี อันนี้ฮากมันเจริญต่อครับ เพราะว่ามันมีฮากไปนำท่อของมันแล้วนะครับ เพียงแต่เราให้น้ำให้มันถึงก็พอนะครับ ระวังหนามกระเด็นเข้าตาเด้อครับ ผู้ใดสิตัดก็อยากให้ดีก็ให้ใส่แว่นตาป้องกันเจ้าของไว้นะครับ เพื่อที่สิบ่มีอิหยังเกิดขึ้นผิดพลาดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งฟากนั้นอีกจักหน่อยนะครับพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้ว นี่ๆๆ จั่งซี้ ตัดออกนะครับพี่น้อง ห้ามปล่อยนะครับ คันปล่อยคือเรียบร้อยครับ มันสิลามจากน้อยๆ นี่ล่ะไปหาหลายๆ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ บ่ว่าอิหยังก็ซ่าง คันว่าไฟไหม้ก็ลามจากไฟน้อยๆ นี่ล่ะไป นี่สัญญาณเตือนครับพี่น้อง สัญญาณเตือนเห็นบ่นี่ นี่สัญญาณเตือนนี่นี่ เพราะฉะนั้นเราต้องตัดออก ชึบ จั่งซี้ ห้ามปล่อย ห้ามปล่อย คันปล่อยนี่คือบ่ได้กินครับ นี่พี่น้อง เอาละครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ วิธีการตัดแก้วมังกร ตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัดซุมอันมันไหม้ อันมันบ่ดีออกนะครับ ให้มันเปรียบเสมือนเนื้อกับเนื้อตายนะครับ ซุมมื้อนี้ เพื่อที่สิต้นแก้วมังกรของเราสิได้เจริญงอกงามภายในภาคหน้านะครับ โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยครับเด้อนะครับ ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ